สวัสดีครับ ผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้เราไปจับฉลาก Ichibankuji กันดีกว่านะครับ ซึ่ง Ichibankuji ในรอบนี้จะเป็นของเรื่อง Kimetsu no Yaiba หรือว่าดาบพิฆาตอสูรนั่นเองครับ ฟิกเกอร์ในรอบนี้เนี่ยจะเป็นของ Layer Scape นะครับ ถ้าใครยังจำได้ก่อนหน้านี้ก็เคยมีออกฟิกเกอร์ของ Layer Scape ไปแล้วนะครับ ซึ่งรอบนั้นก็จะมีทันจิโร่ เนซึโกะ แล้วก็กิยูซังนั่นเองครับ แต่ว่าครั้งนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่ 2 นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดู line up กันดีกว่าครับ ฉลากในรอบนี้นะครับ 1ล็อตจะมีทั้งหมด 80 ใบครับ ซึ่งราคาเนี่ยแพงทีเดียวครับ อยู่ที่ครั้งละ 750 เยนครับ เรามาเริ่มกันที่รางวัลใหญ่กันก่อนนะครับ นั่นก็คือรางวัล A ครับ ฟิกเกอร์ของเรนโกคุซังครับ รางวัล A เนี่ย1ล็อตก็จะมีทั้งหมด 2 รางวัลครับ ต่อมานะครับรางวัล B ครับจะเป็นฟิกเกอร์ของเซนอิตสึนะครับ ใน 1ล็อตเนี่ยก็จะมี 2 รางวัลเหมือนกันครับ รางวัล C ครับเป็นฟิกเกอร์ของชิโนบุซังนะครับ ใน 1ล็อตก็จะมี 2 รางวัลเหมือนกันครับ ต่อไปครับรางวัล D ครับเป็นตุ๊กตาของทันจิโร่ครับ ใน 1ล็อตเนี่ยจะมีเพียงแค่ 1 รางวัลเท่านั้นครับ ต่อมานะครับรางวัล E ครับเป็นตุ๊กตาของเรนโกคุซังนะครับ ซึ่งใน 1ล็อตเนี่ยก็จะมีแค่ 1 รางวัลเท่านั้นครับ ต่อมานะครับรางวัล F ครับเป็นเซตที่รองแก้วนะครับ ซึ่ง 1 เซตเนี่ยก็จะมีที่รองแก้วให้ทั้งหมด 2 ใบครับ อันนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 13 รางวัลนะครับ ซึ่งสามารถเลือกลายได้ครับ จะมีทั้งหมด 5 ลายตามที่เห็นตอนนี้เลยครับ ต่อมานะครับรางวัล G ครับจะเป็น Visual Board นะครับ ซึ่งมีให้เลือกทั้งหมด 6 ลายสามารถเลือกลายได้นะครับ ซึ่งรางวัลนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 13 รางวัลครับ ต่อมานะครับเป็นรางวัล H ครับเป็น mini figure ของช็อกโกโนโกะนั่นเองครับ ซึ่งเป็นรางวัลที่ผมอยากได้มากที่สุดเลยครับ ก็จะมีทั้งหมด 11 แบบนะครับ อยู่ในกล่องสุ่มไม่สามารถเลือกได้ครับ แล้วก็รางวัลนี้จะมีทั้งหมด 15 รางวัลด้วยกันครับ แล้วก็ต่อมานะครับรางวัลสุดท้ายครับรางวัล I ครับเหมือนเช่นเคยครับเป็นที่ห้อยกุญแจนะครับมีทั้งหมด 15 ลายนะครับไม่สามารถเลือกลายได้เพราะอยู่ในกล่องสุ่มแล้วก็จะมีรางวัลนี้อยู่ทั้งหมด 31 รางวัลครับแล้วก็รางวัลสุดท้ายนะครับรางวัล last one ครับเป็นฟิกเกอร์ของเรนโกกุซังเหมือนกันครับแต่ว่าจะมีฉากหลังที่ต่างกันออกไปครับซึ่งคนที่จับฉลากใบสุดท้ายก็จะได้ฟิกเกอร์ตัวนี้ไปครอบครองนั่นเองครับแล้วนี่ก็คือ line up ทั้งหมดของ Ichibankuji ในล็อตนี้ครับทุกคนอยากได้รางวัลอะไรกันบ้างครับ ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้เนี่ยรางวัลที่ผมอยากจะได้มากๆนะครับก็คือ mini figure ของเจ้าโกโนโกะนะครับอยากจะได้เยอะๆเลยครับ แล้วก็ถ้าระหว่างทางเนี่ยผมได้รางวัลฟิกเกอร์รางวัล A B C มาก็จะดีมากๆเลยครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปจับฉลาก Ichibankuji กันดีกว่าครับ 鬼滅の刃一番くじで、10回でお願いします。
10回。はい。じゃあこちらお願い。
はい。開封していただいて大丈夫です。
はい、お願いします。
はい。
じゃあ、これにします。
こちらで。はい。これも4種類。
あ、はい。すいません。5回でお願いします。
5回。これから5枚お願いします。
うん。はい。
商品お渡ししますので、あちらでも。
お願いします。じゃあ、これにします。すいません。ありがとうございました。
はい、ありがとうございます。
กลับมาแล้วครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้ผมจับไปทั้งหมด 15 ครั้งนะครับ 10 ครั้งแรกเนี่ยก็ได้ฟิกเกอร์รางวัล C ครับของชิโนบุซังมาแล้วนะครับ แต่ว่าได้มินิฟิกเกอร์มาแค่ตัวเดียว ผมก็เลยคิดว่าอยากจะจับเพิ่มอีก 5 ครั้งเผื่อจะได้มินิฟิกเกอร์เพิ่มมาครับ แล้วผมก็ได้มินิฟิกเกอร์เพิ่มมาอีก 2 รางวัลพร้อมกับนี่ครับรางวัล B ครับฟิกเกอร์ของเซนอิตสึนั่นเองครับโชคดีอีกแล้วนะครับในวันนี้ครับแล้วก็ยังมีของที่อยู่ในกล่องสุ่มอีกเยอะเลยครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปรีวิวของที่ผมได้มาในวันนี้กันดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่รางวัล I ดีกว่าครับ เป็นที่ห้อยกุญแจนะครับ ก็จะมี line up ตามที่เห็นด้านหลังนี้เลยครับ ขอแค่ไม่ซ้ำก็พอแล้วครับ เรามาเริ่มดูกล่องแรกกันดีกว่าครับ กล่องที่1ครับ 1 2 3 ฟึบ โอ้ทันจิโร่ครับ อันที่2ครับ 1 2 3 ฟึบ โอ้เนซึโกะครับ ได้ติดกันเลยครับ อันที่3ครับ 1 2 3 ฟึบ โอ้เป็นโอบาไนนะครับ ต่อมาอันสุดท้ายครับ 1 2 3 ฟึบ โอ้ชิโนบุซังครับ แล้วนี่ก็คือรางวัล I ทั้ง 4 แบบที่ผมได้มาในวันนี้ครับ ต่อมานะครับเป็นรางวัล H ครับ Mini Figures ของ Chokonoko นะครับ เดี๋ยวเรามาดู line up กันดีกว่าครับ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ขอแค่ไม่ซ้ำก็พอครับ เรามาเริ่มกล่องแรกกันดีกว่าครับ 1 2 3 ฟึบ โอ้ น่าจะเป็นเนซึโกะตอนเด็กหรือไม่ก็น้องสาวของทันจิโร่นะครับเนี่ย นี่ครับ น่ารักมากเลยนะครับ น่าจะเป็นเนซึโกะตอนเด็กนะครับ ดูจากลายของกิโมโนะแล้ว มาดูกล่องที่2กันดีกว่าครับ 1 2 3 ฟึบ โอ้ เป็นทันจิโร่ครับ แกะออกมาแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับกล่องสุดท้ายแล้วครับ 1 2 3 ฟึบ โอ้ ใครครับเนี่ย น่าจะเป็นแม่ของเรงโกกุซังหรือเปล่าครับ ถ้าผิดก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ แกะออกมาแล้วก็จะลักษณะประมาณนี้ครับ แล้วนี่ก็คือรางวัล H ที่ผมได้มาในวันนี้ครับ ต่อมานะครับเป็นรางวัล G Visual Board ครับ ผมได้มาทั้งหมด 2 รางวัลครับ ลายแรกนะครับจะเป็นลายของชิโนบุซังแล้วก็กิยูซังครับ ส่วนลายที่ 2 ที่ผมเลือกมานะครับ จะเป็นลายของ 3 คนนะครับ ก็มีทั้งทันจิโร่ เซนอิตสึ แล้วก็อิโนสุเกะครับ ต่อมานะครับเป็นรางวัล F ครับ เซตที่รองแก้ว 2 อันนะครับ ผมได้มาทั้งหมด 4 รางวัลด้วยกันครับ อันแรกนะครับจะเป็นเซตของทันจิโร่ครับ อันที่2ครับจะเป็นเซตของเนซึโกะครับ อันที่3ครับเป็นเซตของเซนอิตสึครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับเป็นเซตของอิโนสุเกะนั่นเองครับ อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวลองแกะให้ดู1อันแล้วกันนะครับ แกะออกมาแล้วครับก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ ไม่หนานะครับ แผ่นบางๆครับ แล้วก็วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ ดีเลยนะครับ จะได้เอามาใช้เป็นที่รองแก้วที่บ้านได้เลยครับ ต่อมาเรามาดูรางวัล C กันดีกว่าครับ รางวัล figure ของชิโนบุซังครับ กล่องด้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นลายฉากหลังของตัว figure ครับ กล่องก็จะเป็นสีม่วงนะครับ เป็นสีประจำของชิโนบุซังนั่นเองครับ เรามา unboxing กันดีกว่าครับ ข้างในเขาก็จะแยกออกมาเป็น 3 part แบบนี้นะครับ ตัวที่เป็น figure ครับ ตัวที่เป็นฉาก แล้วก็ตัวที่เป็นดาบครับ เรามาดูในส่วน figure กันก่อนดีกว่าครับ ก็จะเป็นชิโนบุซังนะครับกำลังถือผีเสื้ออยู่ครับ รายละเอียดก็ทำออกมาค่อนข้างดีนะครับ ในส่วนของทรงผมแล้วก็ที่เป็น ที่ติดผมรูปผีเสื้อครับ ข้างหลังก็จะเป็นชุดคลุมนะครับของชิโนบุซังครับ คุณภาพก็โอเคนะครับ ผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากฟิกเกอร์ทั่วไปสักเท่าไหร่นะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของรองเท้านะครับ แล้วก็ส่วนของดาบครับ อันนี้ก็จะเป็นฟิกเกอร์ของชิโนบุซังครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนที่เป็นฐานตั้งกันดีกว่าครับ นี่ก็คือส่วนของที่ตั้งนะครับ ฟิกเกอร์รอบนี้มันสวยตรงฐานตั้งนี่แหละครับ ไม่ได้หนามากนะครับ ไม่กินพื้นที่ครับ แล้วก็ฉากข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อาจจะมีเลอะๆบ้างนะครับ อ๋อ ตรงนี้มันเป็นพลาสติกแข็งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองเอาฟิกเกอร์มาตั้งดีกว่าครับ พอตั้งเสร็จแล้วก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบนึงแล้วกันครับ ชอบตรงที่เป็นตัวฐานตั้งที่มันโปร่งแสงแบบนี้นะครับ แต่ตัวฟิกเกอร์เนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ต่างจาก Prize Figure เท่าไหร่ครับ ฟิกเกอร์รุ่นนี้มีดีตรงที่ฉากหลังนั่นเองนะครับเนี่ย ตัวชิโนบุฟิกเกอร์ก็จะขายื่นออกมานะครับทำให้ค่อนข้างใช้พื้นที่ในการเก็บเหมือนกันครับ แล้วนี่ก็คือรางวัล C ครับฟิกเกอร์ของชิโนบุซังครับ ต่อมานะครับเป็นรางวัล B ครับฟิกเกอร์ของเซนอิตสึครับ กล่องภายนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นฉากของเซนอิตสึนะครับ สีประจำตัวก็คือสีออกเหลืองๆส้มๆเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่าครับ ของเซนอิตสึก็จะมีแค่ 2 ชิ้นนะครับ ส่วนที่เป็นที่ตั้งแล้วก็ส่วนที่เป็นฟิกเกอร์ครับ มาเริ่มที่ฟิกเกอร์ดีกว่าครับ เซนอิตสึหน้านี้น่ารักมากเลยนะครับ ไม่ค่อยเห็นเซนอิตสึทำหน้าแบบนี้ในฟิกเกอร์รุ่นก่อนๆมาก่อนครับ แล้วก็มีชุนทาโร่นะครับ เป็นนกคู่กายของเซนอิตสึครับ เซนอิตสึก็จะถือดาบอยู่นะครับ แล้วก็ทำท่านั่งคุกเข่าอยู่ครับ ขนาดตัวไม่ใหญ่นะครับ กำลังทำท่าแบบนี้อยู่ครับ ทำให้ดูตัวเล็กสักหน่อยนะครับเนี่ย แต่ว่าน่ารักดีนะครับ โดยเฉพาะหน้า เดี๋ยวเราไปดูฐานกันดีกว่าครับ นี่ก็เป็นที่ตั้งของเซนอิตสึนะครับ จะเป็นลายวงกลมแบบนี้ครับ แล้วก็ฉากหลังเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองครับ อาจจะมีรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ ลองเอาฟิกเกอร์มาตั้งดีกว่าครับ พอตั้งเสร็จแล้วลักษณะก็จะมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบนึงครับ เซนิสึเก็บขาแบบนี้ดีนะครับ ไม่เปลืองที่เก็บดีครับ ฟิกเกอร์แบบนี้ดูจากด้านหลังก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วนี่ก็คือรางวัล B ครับฟิกเกอร์ของเซนอิตสึครับ พอเอาสองตัวมาตั้งด้วยกันแล้วสวยมากๆเลยนะครับทำให้อยากได้ของเรนโกกุมาเก็บอีกตัวเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นฉากด้านหน้านะครับ เดี๋ยวลองมาดูแบบหันหลังกันดีกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็นฉากแบบหันหลังนะครับ เรามาลองดูแบบมีไฟส่องข้างหลังดีกว่าครับ มันก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้ครับ สวยไปอีกแบบหนึ่งครับ ต่อมาเป็นชิโนบุซังแบบมีไฟส่องหลังครับ แล้วนี่ก็คือฟิกเกอร์ 2 ตัวที่ผมได้มาจากการจับฉลาก 15 ครั้งในวันนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ไปช่องผมด้วยนะครับ แล้วถ้าใครอยากให้ผมไปจับฉลากอะไร หรือว่ารีวิวฟิกเกอร์ที่ไหนก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างได้เลยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย